พี่เล็ก มีคนมาไปเปิดประตูให้หน่อยสิ
ผมเล่นเกมอยู่คุณไปเปิดเองสิ
เอาพี่เติร์ดจะมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะคะ
เอ้า สวัสดีครับพี่เติร์ด
บีม เธอเป็นผู้หญิงทำไมให้เล็กเขาทำกับข้าว ไม่อายหรือไง
ไม่ใช่นะคะพี่เติร์ดคือเมื่อกี้บีม
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่เติร์ด ปกติผมเป็นคนทำอยู่แล้ว เมียผมผมไม่ยอมให้ลำบากหรอก
ก็เพราะแกใจดีแบบนี้ไง เมียแกเลยขี้เกียจ งานบ้านปล่อยให้ผู้หญิงเป็นคนทำเข้าใจไหม
พอเถอะครับไปไปกินกับข้าวฝีมือผม มามามาเชิญนั่งเชิญนั่ง วันนี้นะครับอันนี้
พี่เล็ก พี่ พี่อุ้มลูกให้ฉันหน่อยสิ ฉันลืมแพมเพิร์สเดี๋ยวฉันเข้าไปเอาแป๊บนึง
อะไรของเธอนักหนาเนี่ย สมองเลื่อนเลือนเหรอลืมนั่นลืมนี่ตลอด กว่าฉันจะมีวันหยุดสักวันยังต้องพาเธอไปโรงพยาบาลอีก เอามา
อ้าวบีม
ออย
หุยสามีบีมนี่ดีนะช่วยเลี้ยงลูกด้วยถ้าเป็นสามีฉันนะขอให้เลี้ยงลูกหน่อยบ่นว่าเหนื่อยอย่างกับไม่ใช่ลูกของตัวเอง
คือปกติแล้วสามีฉันก็
ฮะ สามีคุณทำแบบนั้นได้ไง ลูกของตัวเองถ้าตัวเองไม่เลี้ยงแล้วใครจะเลี้ยงล่ะ อีกอย่างบีมเขาเป็นคนสะเพร่า ต่อให้ผมทำงานหนักแค่ไหนกลับมาบ้านผมก็ต้องเลี้ยงลูกเองอยู่ดี
แกนี่โชคดีจริงๆเลยนะที่ได้สามีแบบเนี้ย วันก่อนโทรศัพท์ฉันพังฉันขอให้สามีฉันซื้อให้ใหม่โอ๊ยบ่นฉันไปตั้งครึ่งวันกว่าจะซื้อให้เนี่ย
แก จริงๆแล้วว่าสามี
สำหรับผมนะ ถ้าบีมอยากได้ดาวบนฟ้าผมก็จะหามาให้
โหบีมแกนี่ทำบุญด้วยอะไรเนี่ยถึงได้สามีที่ดีแบบเนี้ย
นั่นน่ะสิแก สามีฉันน่ะเขาเป็นคนที่ perfect มากเลยนะ อย่างวันนี้จะต้องพาลูกไปฉีดวัคซีนเขาก็บอกให้ฉันอยู่บ้านพักผ่อนเฉยๆเขาจะพาไปเอง แต่ฉันก็เป็นห่วงกลัวเขาจะไปเองไม่ไหว ไหนๆก็ไหนๆละพี่น่าจะพาลูกไปไหวนะอ่ะพี่ พี่พาลูกไปเองแล้วกันนะฉันจะไปช้อปปิ้งกับออย ออยเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันเถอะ ไป
ไป ไปไหนดีแก
เอาบีม บีม ทำไงวะเนี่ย เบม นี่คุณจะไปไหน ทำเขาเรียง
ไม่ได้ทำ ก็ปกติพี่เที่ยวไปบอกคนอื่นว่าพี่เป็นคนทำ ไม่อยากให้เมียลำบากไง
นั่นผมแค่พูดให้คนอื่นฟังเฉยๆ ก็จะเก็บมาคิดทำไม
อ๋อ งั้นก็แสดงว่าพี่เป็นคนตีสองหน้าใช่ไหม
นี่คุณช่วยพูดจาให้มันดีๆหน่อย
ต่อหน้าพี่ชายคุณ คุณทำตัวเป็นพ่อบ้านที่ดี ทั้งๆที่คุณไม่เคยเข้าครัวเลย ต่อหน้าเพื่อนฉัน คุณทำตัวเป็นพ่อที่ดี ทั้งๆที่คุณไม่เคยช่วยเลี้ยงลูกเลย คุณเอาแต่พูดดีเข้าตัว ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษต่อหน้าคนอื่น แต่คุณไม่เคยคิดเลย ว่าคนอื่นเขาจะมองฉันยังไง
ถ้าคุณอึดอัดมาก ทำไมไม่แชร์ผมไปเลยล่ะ
ถ้าพี่ดีอย่างที่พี่ไล่โม้ไว้ แล้วคนอื่นเขาชมบีมก็ดีใจ แต่นี่พี่ดีแต่ปาก ถ้าบีมแฉพี่ไป บีมก็อายคนอื่นเขา ที่บีมมีผัวตอแหล